สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุตามระเบียบใหม่ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมานะคะ กับหลายๆ ท่านก็ส่งข้อความส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาหาผอ.น้อยให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนค่ะ ก็วันนี้ค่ะ ผอ.น้อยมีเรื่องที่ประชาสัมพันธ์ก็คือในเรื่องของท่านที่เกิดก่อนค่ะ ท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2509 เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2509 ซึ่งจะนับตั้งแต่ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน 2508 ถึงวันที่ 1 กันยายน 2509 ท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป เดือนตุลาคม 2567 ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2568 ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้นท่านจะอายุ 59 ปี เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2569 ปีงบประมาณ 2569 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2569 อายุครบ 60 ปีในช่วงเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 นะจ๊ะ ท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ อันนี้กรณีที่เกิดในวันที่ 1 ค่ะ ก็หลายๆ ท่านก็สอบถามผอ.น้อยเข้ามา เอ๊ะ ทำไม 2509 ทำไมขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุคนละปีงบประมาณค่ะ ก็วันนี้คงจะชัดเจนสำหรับหลายๆ ท่านที่สอบถามมาค่ะ เกิดตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน 2508 ค่ะ ถึงวันที่ 1 กันยายน 2509 ก็คือคนที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไปนะจ๊ะ ค่ะ ก็ไปลงที่ไหน ไปลงที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะ เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารค่ะ ได้ทุกธนาคาร เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่ง บัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่ท่านใช้ทำธุรกรรมอยู่โดยตลอดนะคะ มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนค่ะ ก็บัญชีที่เดินได้ตามปกติค่ะ ก็เรียกบัญชีเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหว ถึงคราวที่กรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับท่านโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินได้สำเร็จนะจ๊ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาในระหว่างช่วงอายุค่ะจะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2509 ค่ะก็ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไปไม่ควรเกินเดือน ไม่ควรเกินเดือนที่ท่านอายุจะอายุ 60 ปีบริบูรณ์นะจ๊ะเพราะท่านลงไปแล้วท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในช่วงเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสะดวกช่วงไหนท่านก็ไปลงแต่ผอ.แนะนำก็คือไม่อยากให้เกินเดือนที่อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับหลายๆท่านสอบถามผอ.น้อยเข้ามาหรือท่านใดที่อยากจะให้ผอ.น้อยลงให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหนแล้วเดือนแรกที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ